ท่านอธิบดีคะถ้าจะพูดถึงบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลกนะคะในการประชุมต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการลงทุนการส่งออกเนี่ยเรายึดถือหลักการการเป็นมิตรกับทุกประเทศแบบนี้เนี่ยมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบทางการค้าการลงทุนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ จริงๆแล้วประเทศไทยนะคะการที่เราพยายามที่จะรักษาความเป็นกลางนะคะแล้วก็เป็นมิตรกับทุกฝ่ายนะคะทำให้เราสามารถจับเข่าหารือแล้วก็พูดคุย
ค่ะ
เพื่อทำความร่วมมือได้กับทุกๆประเทศนะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเรามีเวทีการประชุมหารือกับประเทศคู่ค้าในหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีอาเซียนหรือว่าเวทีเอเปกอย่างที่ไทยเพิ่งเป็นเจ้าภาพปีที่แล้วนะคะรวมทั้งเราก็มีเวทีที่เรียกว่าหารือสองฝ่ายนะคะเพื่อแก้ปัญหาอุปสรรคทางการค้าหรือส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็ช่วยให้เรา สามารถที่จะบรรลุ เป้าหมาย มูลค่าการค้าของไทยนะคะในช่วงที่ผ่านมา เราก็พบว่าอย่างเช่น การออกปี 2565 ค่ะ มีมูลค่ารวมประมาณ
อืม
287,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ขยายตัวถึง5% ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะซึ่งตัวเลขนี้นะคะ เราก็พบว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่กระทรวงพาณิชย์เคยตั้งเป้าไว้อะค่ะ
อืมค่ะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะเพราะว่าเป็นตัวเลขที่เกินความคาดหมายเอาไว้เนี่ยนะคะ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนนะคะอย่างเช่นความที่เราเป็นมิตรกันหลายฝ่ายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การพูดคุยหารือเนี่ยนะคะทำให้อย่างเช่นในช่วงเอเปกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีสมาชิกถึง21เขตเศรษฐกิจ บางประเทศเขาอาจจะมีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างกันนะคะแต่ประเทศไทยเนี่ยเรายึดหลักความเป็นกลาง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ทั้ง21เขตเศรษฐกิจนะคะก็มาเข้าร่วมประชุมนะคะที่เราเป็นเจ้าภาพแล้วก็ให้เกียรติประเทศไทยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
หรือว่าเวทีอย่างที่ดิฉันเรียนนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นเวทีหารือการค้าสองฝ่ายหรือที่เราเรียกตัวย่อนะคะคือคณะกรรมการร่วมทางการค้าหรือว่า JTC อะค่ะ
ค่ะ
ก็เราจับเข่าหารือได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ จีนนะคะสหภาพยุโรปรัสเซียนะคะ
อืม
คือเราก็สามารถที่จะใช้โอกาสเนี่ยค่ะที่เรายึดหลักความเป็นกลางเนี่ยค่ะแล้วก็ในการหารือเนี่ยค่ะประโยชน์ที่เห็นได้ชัดก็คือการตั้งเป้าหมายการค้าระหว่างกันนะคะ
ค่ะ